สวัสดีค่ะ พบกับ Jingle Bell in Canada เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาชวนคุณผู้ชมเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงโชคอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มันคือ แน่ๆนะคะ เป็นบัตรขูดนะคะ บัตรขูดเสี่ยงโชคนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบิงโกนะคะ บิงโกนะคะ อันนี้จะเป็น Bigger Spin นะคะ อันนี้ราคา 10 เหรียญนะคะ ใบนี้ก็ 10 เหรียญนะคะ ใบนี้ 5 เหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปขูดอัน 5 เหรียญกันก่อนเลยนะคะ พร้อมแล้วไปขูดพร้อมกันเลยค่ะ เหรียญพร้อมนะคะ จัดไปเสี่ยงโชคก่อนไปนะคะ เดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูละกัน โอเค ใบนี้นะคะ ราคา 5 เหรียญนะคะ รางวัลสูงสุดนะคะ ประมาณ 100,000 เหรียญดอลลาร์นะคะ มองเห็นไหม นี่นะคะ 100,000 เหรียญเลยนะ รางวัลสูงสุดนะคะ Top Prize นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีตัวเลขมาให้เรานะคะ ก็จะมีประมาณ 3 แถวนะคะ แล้วก็ขูดขูดขูดให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีตัวเลขนะคะ ก็มาดูตรงนี้ค่ะ แถวมี BINGO นะคะ Bingo นะคะ ถ้ามีหมายเลขที่เราขูดนะคะ เราก็มาขูดตรงนี้นะคะ ก็จะมี6บล็อกให้เราเล่นนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษตรงนี้นะคะ รางวัลควิกนะคะ 25 เหรียญ ก็จะมี 3 อันตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบรูปเหมือนกัน เราก็จะได้รางวัลนะคะ 25 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไปขูดแถวแรกกันเลยนะคะ O63 นะคะ เห็นไหมเล่นทีละแถวแล้วกัน เดี๋ยวลืมนะคะ อันนี้คือ 63 63 นะคะ O63 เสี่ยงโชคก่อนไปนะคะ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้ใช่ไหม ใครจะรู้ N45 นะคะ N45 ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ บิงโกเนี่ย ไอ้ Scratchcard เนี่ยค่ะ ค่อยได้เล่น G59 I27 G59 I27 บางทีก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะ แต่ก่อนอะดวงดีมากเลยนะ ขูดแบบรางวัลสูงสุด น่าจะเกือบ100เหรียญนะที่ถูกนะคะ G57 G57 เหมือนจะแบบดวงดีเลยนะ แต่ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวขูดให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่าถูกหรือไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวมันจะนานไป <laughs> ขูดหมดแล้วค่ะ เหมือนจะ ถูกแต่ก็ไม่ถูกนะคะ แบบเหลือแค่แบบตัวเดียว 2ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปขูดรางวัล ควิกกันเลยนะคะ รางวัลพิเศษ เป็นรูปเพชรนะคะ ไดมอนด์นะคะ อันต่อไป ไดมอนด์นะคะ กล้องไม่ซูมอีกแล้ว นี่นะคะ อันที่3 ขอให้เป็นไดมอนด์นะคะ โอ้ย เป็นมงกุฎนะคะ ไม่ได้อะ เหลือแค่อันเดียว ไม่งั้นได้25เหรียญ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะว่า ถูกหรือเปล่านะ <laughs> เขาก็จะมีบาร์โค้ดให้ข้างๆตรงนี้ค่ะ จะเอาไปเช็คที่ร้านก็ได้นะคะ หรือเรามีแอปนะ เดี๋ยวเราเช็คตรงแอปก็ได้ ในแอปก็ได้ แอปก็จะเป็นของตรงนี้ค่ะ ของรัฐบาลเขาเนาะ เดี๋ยวไปเช็คนะว่ามันถูกหรือเปล่า ยิงเลยค่ะ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ ก็มีสแกน บาร์โค้ดนะคะ อ๋อ ไม่ถูกนะคะ ใบนี้ไม่ถูกนะ หมดไปแล้ว5เหรียญ เดี๋ยวเราไปดูใบต่อไปกันเลยนะคะ เสียดายอ่ะ มันแบบเฉียดมากเลยนะคะ ใบเนี้ย แต่ไม่เป็นไร เอาใบใหม่นะ ใบนี้รางวัลสูงสุด 1 ล้านเหรียญนะคะ 1 ล้านเหรียญดอลลาร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะดวงดีหรือชวดนะคะ